สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ เช้าวันที่ 15 เมษา ก็บรรยากาศเช้าๆที่หมู่บ้านวิเศษสุข ก็จะเงียบหน่อยนะ เพราะว่ามันไม่มี อะไรคึกคืนเหมือนทุกปี ซึ่งปีนี้อาจจะโดนโควิด ก็ อยากมา ทำคลิปส่งให้เพื่อนๆได้รู้เช้าๆของหมู่บ้านเป็นไงมั่ง ดูบรรยากาศ ในหมู่บ้าน จะเงียบหน่อย อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ยังอยู่ที่เดิม เพิ่มเติมเตรียมตัวออกกัน เพราะวันนี้ออกกันหลายคน วันนี้ตี๋ใหญ่ เอาคันนี้ไป เพราะว่ากลับกันหลายคนหน่อย เป็น CRV ตัวเก่า หน้าบ้านตี๋ใหญ่ พอดีวันนี้แม่เขามาเลี้ยงหลาน เดี๋ยวจะแนะนำ แม่ให้รู้จัก อันนี้มันจะมี3ห้องที่ ตี๋ใหญ่
มาถ่ายยังมาคนซักผ้า
มาทางนี้ เดี๋ยวดูแม่ย่า แนะนำแม่ย่าให้รู้จัก อันนี้หลานๆเล่น นี่แม่ย่า อันนี้แม่ อันนี้แม่ตี๋ใหญ่ นี่แม่ตี๋ใหญ่ นะครับ วันนี้แม่มาเลี้ยงหลานที่บ้าน ก็บ้านอยู่ติดกัน3หลัง
มาเลี้ยงหลาน
ก็ อยากให้ทุกคน ได้รู้ชีวิต ประจำวันบ้างเช้าๆของตี๋ใหญ่เนี่ยก็ หน้าบ้านอาจจะดูรก รายได้ย่ำแย่ก็ หาเก็บของขายไปเรื่อย อันนี้ ลูกชายคนโปรด ส่วนมากตี๋ใหญ่จะใช้คันนี้ ก่อนที่โควิดจะมาก็จะใช้คันนี้ทำงานเป็นหลัก เพราะมันสะดวก ต่อการเข้าในเมืองกรุงทำงานในกรุงเทพ ก็ เวลารถติดๆช่วงนี้ โควิดระบาดก็เลยพากัน ไปคันใหญ่ย้อนแสง พาไปคันใหญ่กันก็ จะได้ไปกันหลายคนปลอดภัยกับ โรคโควิด เพราะว่าทุกวันนี้มันมีข่าวแม้กระทั่งคนขับรถประจำทางรถเมล์ก็ติดเชื้อติดอะไรกัน เราก็เป็นห่วง ลูกๆห่วงคนในครอบครัวก็เลย พากันนั่งไปสะใภ้3คนหลานลูกสาวลูกชาย ตัวตี๋ใหญ่เอง ก็ เลยต้องเอารถใหญ่ออก วันนี้ก็มา แนะนำต่างๆให้ดูบรรยากาศเช้าๆของเมืองสมุทรสาคร แต่ตรงนี้มันจะอยู่ติดเขตกับกรุงเทพติดกับแสมดำ ตี๋ใหญ่ได้มาอยู่ที่นี่ก็10 กว่าปีละ ก็ อาศัยจะทำคลิป ต่อเนื่องเพราะว่าพักทำคลิปมา เกือบ 3-4 ปี ก็คงไม่มีอะไรจะทำคลิปสั้นๆไปก่อนนะเห็นบรรยากาศ ช่วงเช้าๆ วันนี้ตี๋ใหญ่ก็ขอ ปิดคลิปแค่นี้ จะได้สั้นๆเข้าใจง่ายๆให้เพื่อนได้ติดตามแล้วมีโอกาสหน้ายังไงจะ ตัดต่อคลิปหรือทำคลิปยาวๆ ออก เที่ยวนู่นเที่ยวนี่กางเต็นท์ตกปลา คือ ตี๋ใหญ่ชอบประมาณนั้น ถ้าได้ไปยังไงโควิดหายก็ จะได้เอาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกันครับ เริ่มต้นแล้ว กับตี๋ใหญ่ออนทัวร์ อัพคลิปเรื่อยๆอาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างเพื่อนๆก็อย่าดราม่าใส่กันกันแล้วกันครับ คอมเมนต์ดีๆก็จะปรับปรุง ไม่ดีก็รับฟังแต่ก็อย่าคอมเมนต์หนักเกินไป ครับขอบคุณครับ